หนูมันขายชาติครับนะขายชาติ MOU ครับ ไปจับมือกับคลัมนะครับ <laughs> ไปจับมือกับคลัมพยานก็มีใครล่ะครับมีอุนฮันเน็ตนะครับ แล้วมีอันวาครับนะทำอย่างนั้นได้ยังไงครับไม่ถามคนไทยเลยครับ นะขายชาติครับนะเดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าประเด็นเลยครับเรื่องอย่างนั้นนะครับ มันขายชาติเพราะอะไรทำไมมันต้องขายครับ ผมก็อยากจะฝากนักร้องนะครับนะเอาหนูที่ไปจับมือกับนะครับ กับคลัมนะครับ ในการให้สัมปทานนะครับหรือว่าเป็นการ ยกให้เขาครับ มันจะซ้ำรอยกับเหมืองทองอิสลามไหมพี่น้องครับ นะมันจะซ้ำกันไหม สิ่งแวดล้อมมันจะผ่านไหมครับ ผมว่าแบตเตอรี่น้ำกรดดีๆครับนะเหมืองนะ แร่นะครับ แร่ rare earth นะครับนะที่ไปสัมปทานให้เขา ทำไมไม่ร่วมทุนทำไมไม่ทำเองครับ นะทำไมไม่ทำเอง นะทำไมไม่คิดค้นไม่นะครับหา รอให้ลูกหลานของเรามีความรู้ก่อนครับนะ ให้มีความรู้ให้มีความเชี่ยวชาญทางเรื่องแร่ rare earth ก่อนครับนะทำไมคุณต้องมาทำเอง โดยเฉพาะรัฐบาลอนุทินเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับ <laughs> เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยครับมึงรีบทำเพื่ออะไรครับกูถามหน่อย มึงถามคนไทยหรือยัง ทำไมเรื่องนี้ทำไมไม่ผ่านสภาครับ ทำไมไม่ผ่านสภาผู้แทนราษฎร นะก่อนที่มึงจะตัดสินใจ นะ <laughs> เห็นหรือยังครับพี่น้องครับมันจะซ้ำรอยกับเหมืองอิสลามไหมครับที่เราโดนฟ้องเป็นแสนแสนล้านตอนนี้ นะ สิ่งแวดล้อมไม่ได้มาทำแล้วมีผลกระทบครับ มึงเคยสำรวจศึกษาหรือยังสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงครับ นะสิ่งแวดล้อมกระทบอะไรบ้างนะครับ นะไม่ใช่ว่าเป็นนายกจะทำได้ทุกอย่างนะครับกูอยากจะดูน้ำหน้าไอ้เก้าตัวครับ กูอยากจะดูน้ำหน้านักร้องครับ เวลาอุ๊งอิ๊งทำอะไรเนี่ยโหครับมีพวกหมาไปหลอก <laughs> กูอยากจะรู้ครับนะสัมปทานมีกี่ครั้งแล้วครับสัมปทานทางด่วนก็โหครับเห็นหรือยังทางด่วนก็แพงครับ นะต่อสัญญาให้เขาอีก มึงไปทำอย่างนี้ได้ยังไงครับ มึงไม่รู้ตัวมึงเองหรือครับ เป็นนายกนะครับ ให้แจ็คมาครับ นะเสียงคนทั้งประเทศ นะครับ นะสนับสนุนมึงแค่ล้านเสียงครับ พรรคที่เขามีประชาชนสนับสนุนมากกว่ามึงเขายังทำไม่ได้เหมือนมึงแล้วมึงกล้าทำได้ยังไงครับ นะพวกมึงทำอะไรล่ะครับสตง.ก็ถล่มครับตึกสตง.ยังถล่มเลย นะเห็นหรือยังครับมีแต่ความเสียหายนะครับอนาคตไม่รู้ครับกูเซ็นไว้ก่อนกูรับกล้วยไว้ก่อนครับอย่างนี้มันเสียหายนะครับ นะมึงต้องถามประชาชนก่อนครับลงทำประชามติก่อนครับ ดูสำรวจผลกระทบนะครับแต่นี่ไปลงนามเลยได้ยังไงครับอย่างนี้มึงดูถูกคนไทยเนี่ย นะมึงตบหน้าคนไทยครับกูถามหน่อยว่าสมบัตินี้เป็นของโคตรพ่อโคตรแม่มึงคนเดียวหรือครับมึงทำไมไม่ถามพวกกูบ้าง พวกกูเห็นด้วยไหมนะครับต้องมีการศึกษาต้องมีการสำรวจนะครับว่ามันผลกระทบจะเกิดอะไรนะครับแต่มึงให้เขาไปแล้วครับ นะมึงให้เขาไปแล้วได้ยังไงเซ็นง่ายๆได้ยังไงครับนี่คือการขายชาติครับ ขายชาติกูอยากดูว่าไอ้น้ำหน้าไอ้อะไรครับไอ้ปานเทพมึงว่าไงครับ มึงเก่งนักเรื่องสนธิสัญญาเนี่ยครับนะ เห็นหรือยังครับ ประเทศเราขุดสัมปทานให้เขาขุดน้ำมันน้ำมันก็ยังแพงครับ นะน้ำมันก็ยังแพงครับกูอยากจะรู้ว่าประชาชนจะได้อะไรครับการที่มึงไปทำ นะครับนะสัมปทานกับเขาแบบนี้ไปลงสัมปทานกับเขาประชาชนได้อะไร อย่างเหมืองทองเนี่ยครับทองคำประเทศไทยถูกลงไหม ประชาชนซื้อทองเนี่ยถูกลงไหมก็ไม่ได้ถูกครับ แถมโดนฟ้องอีกครับ นี่เหมือนกันครับ นะแร่ rare earth นี่มันเป็นแร่หายากครับท่านผู้ชม เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราเดือดร้อนอะไรครับในน้ำมีปลาในนามีข้าวในอ่าวเนี้ยเราทำอย่างอื่นก่อนไม่ดีกว่าหรือครับ นะ ในอ่าวก็มีก๊าซมีน้ำมันอยู่ทำไมไม่ทำตรงนั้นก่อนทำไมต้องมาทำตรงนี้ครับ นะอย่าลืมนะครับแร่ตัวนี้มันไปทำเกี่ยวกับนะครับ พวกอิเล็กทรอนิกส์ครับ นะ ไปทำพวกนะครับพวก IC ครับ พวก IC พวกนะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับ นะที่มันหายากนะครับ หายากในโลกนี้มีประเทศไทยครับทำไมไม่หวงแหนไว้ให้ลูกให้หลานเราให้เขาความรู้นะครับให้เขาศึกษาเรียนรู้ก่อนครับ นะหรือจะทำทำไมไม่ร่วมทุนกับเขาครับ ร่วมทุนเลยครับเอาเขามาครับนะเราจะได้วิชาการจากเขาเราจะได้ความรู้นะครับจากเขาด้วย ไม่ใช่ว่าให้เขามาสัมปทานนะครับเหมือนกับเหมืองอิสลาครับตอนนี้โดนปรับไปเท่าไหร่ครับ นะโอ้โหครับเอาคนแบบนี้เทาๆแบบนี้เลยครับ นะมาเพื่อ นะครับขายประเทศครับนี่คือการขายชาติครับ แล้วจะรับผิดชอบยังไงครับกูอยากจะรู้ว่านักร้องครับ นักร้องมันจะร้องศาลรัฐธรรมนูญ9ตัวมันจะว่ายังไงครับ นะต้องมีคนไปร้องครับ ผมก็อยากจะฝากนะครับพรรคเพื่อไทยไปร้องครับ ไปลองดูครับว่าไอ้9ตัวมันจะว่ายังไงมันจะตีตกไหม นะครับนะมันจะทำยังไงครับเพราะว่า นะที่ผ่านมานี่ทุกอย่างมันตัดสินเองหมดครับเรื่องนี้ดูดีครับว่า ถ้ามันไม่ดำเนินการใดๆผมถือว่าอนุทินเป็นพ่อมันครับ เป็นพ่อของคนพวกนี้ครับกลุ่มองค์กรอิสระทั้งหลายครับอนุทินเป็นพ่อมันทำได้ทุกอย่างครับ นะมันทำบ่อนมันยังทำได้เลยครับ ทำบ่อนที่นะครับต้องสายตะกูมันยังทำได้ครับ ยึดที่เขากระโดงมันยังทำได้เห็นไหมเขากระโดงตอนนี้ทำไมมันหวงนักหนาครับ มันมีอะไรซ่อนอยู่ในนั้นพี่น้องสงสัยไหมครับ นะมันทำไมถึงหวงแหนมันทำไมถึง นะครับนะแต่ต้องไม่ได้เลยครับมันทำไมต้องโอ้โหศาลฎีกาตัดสินแล้วก็ไม่แล้วครับมันต้องไปรอศาลปกครองอีกสั่งนู่นสั่งนี่ครับ นะแล้วอีกอย่างมันก็เป็นมีอำนาจอยู่อย่างนี้ครับประเทศชาติจะเหลืออะไรล่ะครับ เหลือแต่กระท่อมกัญชายาบ้าให้ลูกให้หลานเราเสพครับเผาบ้านเผาเรือนตัวเองครับ นะฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองครับเหลือแน่นอนครับ กระท่อมกัญชาครับยาบ้าครับ นะให้ลูกไล่หลานเราเหลือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้หลอกลวง นะครับนะคนไทยหลอกลวงชาวโลกนะครับนะผมเชื่ออย่างนั้นนะครับถ้าให้ขืนในพวกนี้นะครับนะอยู่ต่อไปนะครับคนไทยเนี่ยมีแต่เสียหายนะครับ นะอยากดูครับว่าทำไมไม่เข้านะครับ ทำไมไม่เข้ารัฐสภา ปานเทพ กูอยากจะถามมึงนะที่มึงบอกว่าโอ้เก่งเรื่องกฎหมายเก่งเรื่อง นะครับนะสัญญาครับระหว่างประเทศครับมึงไปดูครับ นะกูว่าหมาครับงานนี้ครับไม่มีใครเห่าหอนเลยครับเงียบเหมือนหมานะครับ นะเงียบเหมือนสุนัขป่วยครับนะตอนนี้โดยเฉพาะจตุพร ว่าไงครับนี่แหละครับสิ่งที่มึงเรียกร้องหานักหนาครับแสดงว่าพวกมึงหาแดกแบบนี้เองครับ นะเพราะว่าถ้าอุ๊งอิ๊งทำถ้าทักษิณทำเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์ครับยกตัวอย่างอย่างขุด บ่อน้ำมันจากอ่าวไทยนี่ครับไปจากเกาะกูด นะน้ำมันก็จะถูกลงครับ แต่พวกมันขุดมาเท่าไหร่ครับที่กำแพงเพชรนะครับลานกระบือ นะน้ำมันยังแพงอยู่ครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหไม่พอใช้ไม่พอใช้ครับพี่น้องจำได้ไหมสมัย นะครับรัฐบาลชวนนะครับรถนะรถขนน้ำมันมาตกรางอยู่ที่ดอนเมืองครับน้ำมันนะครับ20ตู้ครับท่านผู้ชม มูลค่าเท่าไหร่ล่ะครับ20ตู้รถไฟครับที่จะส่งออกครับ ส่งไปวนครับไม่ใช่ส่งออกไปวนนะแกล้งบอกว่าส่งออกครับ นะส่งไปส่งออก ส่งออกครับ แต่ว่าไปวนเข้ามาใหม่ครับ <laughs> เอาใส่เรือเข้ามาใหม่ครับ นะปะแป้งนะครับนะ <laughs> ตัดผมใหม่เสริมสวยใหม่ครับ เข้ามาแล้วมาขายครับ บอกว่านำเข้าครับนะนำเข้าจากตรงนั้นตรงนี้ครับ แต่ที่จริงนะครับ น้ำมันจากลานกระบือครับ แต่มันก็ปิดปกปิดหลอกลวงประชาชนครับเพราะว่ามันหาแดกแบบนี้ครับ ก็เหมือนมันทำแหละครับท่านผู้ชม อยู่ซ่องสายลวดอยู่ซ่องสายกูมันก็หาแดกแต่พวกมันครับ นะถ้ามึงให้ประชาชนแดกด้วยหรือมึงจะตายเหรอครับ นะ เอาเข้ามากองกลางเอาเข้ามาเป็นการคลังเงินภาษีนะครับ มาพัฒนาประเทศมาทำประชานะครับนะ มาทำนะครับ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนไทย พวกมึงจะตายเหรอครับ นะมึงเอาอย่างเดียวครับ พวกหมาซีแม่มึงเอาอย่างเดียวไม่ให้ประชาชน ขนไปครับ น้ำมันนะครับ11 20ตู้ครับ มาล้มอยู่นะครับนะมาล้มอยู่ ตกรางครับนะมันบาปกรรมครับ ฟ้าดินมันเขาเปิดเผยครับ นะมันหลอกว่าโอ้ย น้ำมันไม่พอใช้น้ำมันไม่พอใช้ครับ นะน้ำมันไม่พอใช้ครับ แต่มึงขุดมาไม่รู้กี่ปีเลยครับ ไม่พอใช้แล้วมึงขุดทำหาอะไรล่ะครับท่านผู้ชม นะที่ลานกระบือกำแพงเพชรครับ มีใครรู้ไหมล่ะครับ นะมันขุดแล้วมึงขุดทำเหี้ยอะไร ถ้ามันไม่พอใช้ครับมึงก็ถมทิ้ง ไปขุดให้เสียน้ำค่าไฟค่าน้ำทำไมล่ะครับ